สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านสำหรับวันนี้แอดขอฝากช่องสำรองช่องธานินแอทโฮม.2ไว้ในอ้อมใจของทุกๆท่านด้วยนะครับ สาเหตุที่แอดให้ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเข้ามากดติดตามในช่องสำรองนั้น ก็เนื่องจากช่องหลักยังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ในขณะนี้นั่นเอง แอดได้ทำการยื่นอุทธรณ์ไปแล้วเป็นระยะเวลา 90 วัน แต่ก็ยังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้เช่นเดิม และสิ่งที่แอดจะทำหลังจากนี้ไปก็คือการลบคลิปที่อยู่ในช่องหลักทั้งหมด เพื่อเป็นการปรับปรุงแก้ไขช่องหลักเป็นระยะเวลาอีก 90 วัน และด้วยเหตุนี้แอดจึงทำคลิปออกมาเพื่อให้ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าไปกดติดตาม และดูคลิปใหม่ๆได้ที่ช่องสำรอง ช่องธานินแอทโฮม.2นั่นเอง รับรองว่าจะมีคลิปตลกๆฮาๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องธานินแอทโฮม.2ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ